สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel Fishing GigGok นะครับ <laughs> จนได้ครับ เฮ้ยหรือจะมีแต่ไซส์นี้ครับ มันก็เลยไม่ค่อย กล้าเท่าไหร่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel Fishing GigGok นะครับ วันนี้อยากตกหมึกครับ ก็เลยไม่ได้เอาพวก อาจิอะไรต่ออะไรมา เอามาแต่กุ้งตกหมึก <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวอดตกอาจิไม่ได้ หมายก็ที่เดิมครับ หลังป้ายวัดอ่าวบ่อทองหลาง วันนี้เหมือนน้ำจะ ขึ้นนะ เดี๋ยวลองดูก่อนครับ พอดีมีน้าถามมาว่า ช่วงนี้หมึกมีตัวหรือยัง นี่ก็เลยมา ลองดูให้นะครับ เพราะฉะนั้นแห้วหรือเปล่า หรือจะได้นี่ก็ ยังตอบไม่ได้ 100% มีนะถามถึง คันเขียว ยี่ห้อ Alang-ka รุ่น Orianna สเปคก็ ความยาว7 ฟุต 6 Action ML 2 ท่อนนะครับ ส่วน น้ำหนักเหยื่อที่เขากำหนดให้ใช้ ก็จะอยู่ที่ 4-21 กรัม ก็ ใช้ได้นะครับ ไม่รู้จะบอกยังไงนะก็คงจะเห็นแล้วที่ เอามาใช้บ่อยๆ ทั้งตกหมึก ตกอาจิ ตัวแล้วครับ แหมสงสัยจะเข้าฝูง หรือตกไมโครจิก
ถังผมไง ถังผมไง อะไรนะ เนี่ยถังนะ ไม่ใช่ว่า มาคนเดียวโอ้ยโอ้ย กระมงแล้วเนี่ย
ไอเหลืองเฮ้ยหลุดอีกอ๋อไม่ใช่หลุด
เอ๊ะ
เบา ส่วนรอกก็แนะนำเบอร์ไม่เกิน 2,500 จะ ยี่ห้อไหนรุ่นไหนก็ได้ครับ ส่วนที่ใช้วันนี้ ชิมาโน่นาซี่อันนี้ตัวนี้ก็นานแล้วครับเป็นปีแล้วเหมือนกัน เบอร์ 2,500 เน้นเป็นตัว spool ตื้นนะครับใส่สาย PE เล็กๆสัก 0.6 0.8 ตอนแรกที่ใช้จะใช้ตัวคันขนาด6ฟุต9แต่คันนี้เปลี่ยนมาเป็นขนาด7ฟุต6ก็เพิ่มระยะตีไกลไปหน่อย แต่รู้สึกว่าเวท7ฟุต6จะแข็งกว่า6ฟุต9นิดนึง ไม่ห่างกันมาก แค่พอรู้สึกได้ น้ำ ขุ่นน้ำไม่สวยเลย แต่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอาจจะ ฟุกก็ได้ไม่แน่ เดี๋ยวลองตามดูนะครับว่าวันนี้จะ หาหมึกได้หรือเปล่า ต้องได้ดีนะ ไม่กล้าปล่อยลึกครับ แนวหิน เยอะ เดี๋ยวถ้า เงียบกริบไม่มีตัวตามเดี๋ยวค่อยว่ากันครับว่า เอาไงดี น้ำไม่ใสเลย น้ำขุ่นออกน้ำตาลน้ำตาล เดี๋ยวย้ายดีกว่าครับลองไปดูน้ำฝั่ง ทางโน้นดู อีกที่หนึ่งที่ตรงใกล้ๆเลยอ่าวเล่นน้ำไปหน่อย ที่อ่าวเล่นน้ำนะครับแต่ว่าเดินเข้าไปลึกหน่อย มีตัวครับมีตัว แต่ว่าตัวน้อยมาก ลูกหมึกครับ <laughs> จนได้ครับ เอ้หรือจะมีแต่ไซส์นี้ครับมันก็เลยไม่ค่อย กล้าเท่าไหร่ เดี๋ยวปล่อยกันครับลูกหมึกมัน ค่อนข้าง บอบบาง สรุปแล้วก็ มีนะครับหมึกที่บางสะพาน แต่ไซส์ก็ ต้องลุ้นหาลุ้นเอาละครับ โชคดีก็อาจจะเจอไซส์สวยๆ เดี๋ยวลองมาดู อีกทางหนึ่ง วันนี้ ไม่ค่อยมีคนเล่นน้ำครับ ก็ถือว่าเป็นที่ของเรา <laughs> ก็ต้องเดินเข้าไป ด้านในสักหน่อยนะครับ ตรงนี้ยังตื้นอยู่ ขึ้นไปยืนที่สูงหน่อย น้ำ พอๆกับฝั่งนู้น หมายถึงสภาพน้ำ ไม่ใสเท่าไหร่ สายในรอกก็เป็น PE 0.8 ต่อเข้ากับสายหน้า 12 ปอนด์ แล้วก็ใช้เป็นลูกหมุนกิฟต์ครับสำหรับเกี่ยวเหยื่อเพื่อความสะดวก แวบตก ปลาเก๋าด้วย หนอนยาง ว่าเอาหนอนยางมาอย่างเดียว เหยื่อปักไม่ได้เอามา ไม่แน่นะ เอา นึกว่าติดหิน โอ้โห สำเร็จครับ <laughs> ไม่แห้วแล้ว แหมไซส์ เกือบได้กิน อุ้ย เอาอีกแล้ว อดแดกอีกแล้ว <laughs> เอานะยังไงก็เห็นแล้วนะว่าไม่แห้ว แต่ยังไงก็กะปล่อยอยู่แล้วครับ ตัวมันเล็ก หินที่มีสาลายเขียวๆนี่ เดินต้องระวังหน่อยนะครับ ที่เตือนนี่ไม่ใช่นะครับเพราะ โดนเองมาหลายรอบแล้วเหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ <laughs> เก๋ามักจะแอบอยู่ตามแนวหินครับพอมันโฉบเหยื่อได้ มันก็จะ ลากกลับ เข้าไปในรูต่อ ขอสักรูป เดี๋ยวค่อยปล่อย <laughs> ตัวเล็กก็เก๋า เนี่ย ปล่อยนะครับ ตกปลาเก๋านี่เบรกต้อง แข็งหน่อยนะครับ ควรจะเลี่ยงไม่ให้มันลากเข้าซอกหิน พอมันถ้ามันเข้าซอกหินได้มันจะ เอาตัวไปงัดไว้กับซอกหินทีนี้ก็ ดึงขาดกันอย่างเดียว อีกหนึ่งครับ มีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยอะ เก๋าน้อย ไปให้โตก่อน โอ้ ใกล้แหกแล้ว โอเคก็เปลี่ยนแผนมา หาหมึกต่อ เนื่องจากปลายยาง action ไม่ work แล้ว ฝั่งทางขวา ก็คือฝั่งนี้ที่เมื่อกี้ไปมาแล้วขวาของป้ายเช็คอินวัดบ่อทองหลาง ตอนนี้ก็เลยจะพาไปฝั่งทางซ้ายด้านนู้น เดี๋ยวรอดูครับ มีตัวอะไรบ้าง ไหนๆก็มาแล้วไม่รีบกลับ เนี่ยครับถ้าเอาคายักมา ก็ต้องมาลงแถวๆนี้ แต่ช่วงนี้หมึกมันยังไม่ค่อยมีตัวดีก็เลย ไม่ได้เอามาลง เลยหยุดยาวไปเลยตั้งแต่ ลมแรง นี่ครับช่วงนี้ น่าจะเมษาครับคงจะได้เอาคายักลงอีกครั้ง มัน <laughs> เหนื่อยเหมือนกันเอาคายักขึ้นลงที ก็เลยจะรอแบบ ลงแล้วมีโอกาสได้ตัวได้คลิปสวยๆมาฝากน้าๆกันถึงจะเอาลง ขนาดน้ำนิ่งๆชายฝั่งนี่ยังดูออกขุ่นๆเลย ลองดู แต่ตกตรงนี้ อันนี้เสี่ยงเพื่อ น้าๆเลยนะครับเนี่ย หินเยอะมาก โอกาสติดก็ ค่อนข้างเยอะ ครูดหินมาเลยครับน้ำตรงนี้ตื้น ไม่ work ครับ เหลี่ยมนี้เดี๋ยวค่อยเอา คายักมาลงเรือครับ ตีชายฝั่งนี้มันแนวหิน เข้ามาลึกในน้ำนี่ โอกาสที่จะ เสียเหยื่อสูงมาก ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวลองไปดูทางนู้นกันดีกว่าครับ แหมที่จริงเหลี่ยมนี้ต้อง หนอนอาจิ เสียดายครับ หมดกล่องแล้วก็พอดีที่ร้าน แถวนี้มันหมดด้วยเลยเดี๋ยวค่อยรอสั่งออนไลน์มา หินครับ โอ้โห ปึกเลย แววเสียเหยื่อมาแล้วครับ ไม่ work ครับ แบบนี้ไม่น่าจะแค่ชบาเกี่ยวหินแล้วครับน่าจะเป็นแบบ ทั้งตัวกุ้งเลยอะ ไปงัดกับซอกหิน ก็ต้องดึงให้ขาด โอ้ สายหน้าก็ขาดไปด้วย เรียบร้อย ขาดไปแล้ว <laughs> เสียไปหนึ่งเหยื่อไปหนึ่งตัว ก็เดี๋ยวต้องกลับไป ผูกเบ็ดใหม่ก่อนแล้วครับ สงสัย อาจจะต้อง กลับซะแล้วมั้ง <laughs> ก็เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับไม่งั้นมันจะไม่แจ้งเตือนครับเวลามีคลิปใหม่ๆมา วันนี้แห้ว ก็ถือว่าไม่แห้วครับถือว่ามาแนะนำหมายต่างๆให้ นาๆได้เห็น ที่บริเวณ หลังวัดบ่อทองหลาง มีหมายสวยๆครับหลายที่ หมายนี้เดี๋ยวต้องเจอเรือ ขอให้มีตัวอย่างเดียวนี่ <laughs> ช่วงนี้ตัวมันน้อยอยู่ก็เลยยังไม่ได้เอาเรือลงมา หมายด้านหลังนี่ เดี๋ยวเจอกันครับเอาคายักมาลงคงอีกสัก2 อาทิตย์ น้ำน่าจะดีกว่านี้ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ